TFEX หุ้นเมื่อวานหลุดโลนะครับ เซ็ตหลุดโล TFEX วันนี้เปิดกระโดดติดแนวต้าน ดู VA เริ่มพีคละ ทรงย้อยๆแบบนี้ ถ้าหลุดโลไม่ดีเลยนะ ตอนนี้ยังเขียวอยู่ เอาแล้ว ทุบพรวดเดียวเลย เนี่ยถ้าหลุดแท่ง 871 เนี่ย ไม่สวยแล้ว เดี๋ยวตลาดก็จะเปิดแล้วนะ ติดแนวต้านแบบนี้ ทรงไม่น่าจะไหวเลยครับ อ่ะ มียื้อ มียื้อ ยังสู้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดู หุ้น เซ็ตร้อย ดูดิ จะเปิดยังไงกัน เปิดรีบาว ตัวละช่องสองช่อง ส่วนใหญ่ก็เปิดเขียวกันนี่ เปิดเหลือง เปิดเขียว มีแดงบางตัว มีแอดวานซ์ เปิดแดง โอ้โห เอาละ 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 โอ้โห ทิ้งไวมาก ยังไงยังไง โอ้โห ยังสู้อยู่ โอ้ วันนี้ผันผวนแปลกๆ ขายทีละ10คอน เนี่ย ยก53คอน เอา โซนนี้คือโซน sideway นะครับ 871.00 ถึง 872.6 เนี่ย แนว peak ๆเนี่ย เดี๋ยวยังอยู่ในกรอบนี้นะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเลือกทางไปทางไหน เอาละ 872 นี่ก็มีนัยยะเหมือนกันนะเนี่ย แท่งเนี่ย อีก4นาทีนะเดี๋ยวดูเซตจะเปิด กลายเป็นว่ากระพริบเหลือง เป็นส่วนใหญ่ ไอ้ที่เขียวๆนี่น่าจะเปิดเป็น offer ไม่น่าจะเป็น bid สผ.แดง OR แดง เหลืองแดง เดี๋ยวรอดูก่อน ต้องดูในคอมถึงจะชัดนะครับ โอ้โห ไวมาก ต้องใช้บอทคีย์แล้วแหละอย่างเงี้ย โอเค เซตเปิดแล้ว กระโดด โอ้โห เปิดกระโดด ติดต้าน บวกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ แต่เมื่อวานมันลงกันเยอะ เอาละ รอดูนะครับ จะหลุดหรือเปล่า ทรงเหมือนอยากจะหลุดมากเลย ก้อนนี้ยังไม่ได้ทำเป็น normal distribution นะเนี่ย โอเค 10 โมง โอ้โห ดู 10 โมงปุ๊บ เอาเลย ทิ้งเลย พวดเลย ชัดเจน ดู หลุด เฟกหลุดแล้วนะครับ หลุดนำแล้วนะครับ เอาแล้วครับ 10 โมงปุ๊บ บรรเลงเลย โอ้โห เซ็ต จากเมื่อกี้บวก ตอนนี้เริ่ม เหลือบวกน้อยแล้วนะ ก็คือจะแดงแล้วแหละ ดูหุ้น หุ้นส่วนใหญ่เริ่มมีอาการแดงแล้วนะครับ โอ้โห ตัวไหนเนี่ย ซิสบี ลบไป 8% ละ เริ่มแดงแล้วนะครับ บีกริม ดาวเกรดนะครับ มีข่าวดาวเกรดเช้านี้ GPSC ก็ดาวเกรด ทิสโก้ด้วย พรวดเลย เซตแดงแล้วนะครับ